สังฆบูชา กระผมและเจ้าคณะจะขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยพี่น้องครับ เป็นที่สักการะบูชา ตลอดไปถึงภูมิสถานท่านเจ้าวัดที่สถิตอยู่ ณ บริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นทางคณะหนังนี้ขอแสดงความเคารพไปถึงท่านคณะ ท่านเจ้าภาพนะครับ ก็ตลอดไปถึงท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านข้าราชการ ว่าจะเป็นท่านนายก อบต. หรือท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำความเคารพไปถึงท่านเจ้าอาวาส ตั้งแต่องค์อดีตจนถึงองค์ปัจจุบัน แล้วก็สามเณรนะครับ ที่อยู่ในวัดหนองหวันแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ วันนี้พี่น้องครับ ตรงกับวันที่ 7 นะครับ ก็ได้เป็นอันมาเป็นกุศลศพของคุณพ่อจรัส คงเมือง หรือที่พี่น้องรู้จักกันในนามพี่ดำ น้าดำนะครับ ลุงดำนะครับ กระผมเองพี่น้องครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นหลานนะครับ ของลุงดำผู้วายชนม์นะครับ ก็คืนนี้ก็มาเล่นหนังให้รับใช้สายตาพี่น้องกันหนึ่งค่ำคืนนะครับ ผมเองก็ในนามของเป็นตัวแทนของทางคณะเจ้าภาพ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ยังรักยังคิดถึงและก็ยังเป็นห่วงนะครับ นะครับ แล้วก็ถือว่าก็รับหนังมาพี่น้องครับ มาเป็นเพื่อนงานมาให้ลุงดำแล พี่น้องอย่าเก็บหลบครับ เดี๋ยวพี่น้องแลหนังกันก่อน ไม่นานก็เลิกนี่ครับ เนี่ยรำไทยเลิกก็แล้วนี่ครับ ไม่นานพี่น้องเออ แล้วก็ขอบคุณไปถึงนะครับ ทางทีมงานลูกคู่นะครับ ทีมงานลูกคู่ลูกทุ่งสากลแบนด์นะครับ นี่ลูกคู่เรานี่พี่น้องครับ อยู่กับอานามก็ไม่กี่ปีทีครับผม มือฉิ่งอ่อนกว่าเพื่อน มือฉิ่งอ่อนแต่เพื่อนนี่ มือฉิ่งนี่ลุงจุนนะครับ หล่อ หล่อ หล่อเพพี่น้องครับ แล้วก็พี่น้องมาแลได้เลยครับ หลังโรง มือซอยังเด็กเลยพี่น้องครับ ควันไม่ใช่ออกทีนี่ เป็นหนัง มือซอเป็นหนัง หนังเฉลิม หนังเฉลิมเสริมสนามนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงลูกคู่ทุกๆ คน แล้วก็พี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรติที่มานั่งกันในงานคืนนี้ ถือว่าเรามาร่วมไว้อาลัยให้กับลุงดำสักหนึ่งค่ำคืนนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงท่านคณะเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นพี่มุก พี่เพชร แล้วก็พี่พลอย แล้วไปถึงป้าดา แล้วก็น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ที่มาชมหนังตะลุงกันในค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนไม่รู้จักพี่มุก ก็พี่น้องไปแลคนหญิงแต่พุงเต้าๆ นั่งปากหมาอยู่นั่นครับ อันนี้มุก พี่สาวผมเล่า นะครับ มุก แล้วก็ใจดีพี่น้องครับ ถึงปากร้ายก็ใจดีครับ ครับ ทำใจก็ไรครับ มุกให้เพ เพชรก็เหมือนครับ ทำใจก็ไร เพชรให้เพ พี่น้องครับ พี่กันน้องกันพี่น้องครับ เราสัญญากันแล้วว่าไม่ทิ้งกัน พันพรือๆ เราก็ไม่ทุ่มกันครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงทางด้านอาจารย์หนังตะลุง ท่านอาจารย์บุญรอบ ขุนแก้วนะครับ ก็ได้ให้กำลังใจกันในค่ำคืนนี้ แล้วก็ตลอดไปถึงหลายหนังครับ หนังสุรเชษฐ์ ลูกทุ่งบันเทิง หนังอัน ส.สุเทพ แล้วก็หนังจำลองตะลุงเหยาดำพี่น้องครับ ครับ ได้มาให้กำลังใจกันในค่ำคืนนี้ เอาครับพี่น้องครับ ไม่มีอะไรมากกว่านอกจากกินนิยายเก่าๆ กินนิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องของท่านอาจารย์ทวี พรเทพนะครับ จึงผมได้เอาแบบอย่างการแนวทางของท่านมาแสดงอยู่ทุกวันนี้พี่น้องครับ ครับผม นิยายเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเช็คบิลในถิ่นเดิมครับ จินนิยายเรื่องนี้จะเป็นในรูปแบบหนึ่งประการใด พี่น้องหาความเข้าใจจากนิยายนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ แล้วมัจฉิมงามตราม่วงก็มาล่วงคืนค่ำ โอ้ ดวงอาทิตย์ทั้งแสงนักแฝงลมต่ำ แสงดาวนำจรัสสี ก็ดุจดังดวงมณีนิล น้ำค้างโปรยละออง ณ ท้องแท่นหญ้า ถึงเวลาหนังลุงแม่เออ ก็เข้ามามุงสร้างศิลป์ ประโลมโลกโรคเราท่านผู้เฝ้าได้ฟังยินเหงาไขว่สิ้นดับบ่ง่าย คลายอารมณ์ แล้วครั้นข้าพเจ้าไม่เข้ากันนะบรรยากาศความสามารถจะไม่ยุก ดูแล้วไม่ทุกข์ตรม จะทำให้ท่านสิ่งรุงรังนะรุกสังคม ท่านผู้ชมเคยช่วยเหลือ เอื้ออาทร แต่ผมต่อสู้มานาน แม่เอ๋ยวงการศิลป์ โอ้แม่เอ๋ยวงการศิลป์ โอ้ แต่ผมต่อสู้มานานนะ วงงานศิลป์เพื่อหากินจำจด ก็โดยไม่ได้ลดผ่อน พอชมดอกหญ้าริมทางนะไปพลางก่อน แต่ความอ่อนของกล้วยไม้มันเริ่มคลายกลีบบาน อันบทบู๊ก็ยังไม่ถึงอย่าเด้อ ถึงบทบาท เพราะผมยังขาดความละอายนะไปในควายรังกาย ไม่จุ่มจิ้มติดใจนะทุกๆ ท่าน เสียงไม่หวานผู้แลกของที่มันแหวกแนว ไม่เหมือนกับวัยรุ่นนะคุณหนูๆ ชนเคยดูหลานเคยฟัง นั่งเป็นแถว ของสกปรกไม่กล่าว เพราะผมเฒ่าแล้วเดินผิดแนวไปไม่ได้ สิ่งนั้นไม่จำเป็น ตัวกระผมมุ่งหน้าอย่าเด้อ เพื่อหาทำเพื่อชักนำให้หนูๆ พวกเธอได้รู้เอง พอดาวกันจังมันตั้งช่วง แม่เอ๋ย ที่ดวงเด่นแล้วชมการเล่นหนังตรัง ลุงเลิฟ เชิญแม่นั่งทัศนา โอ้ นะเชิญแม่นั่งทัศนา นรชาติที่วางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ถูกต้องแล้วครับพี่น้องครับ บุคคลเราพี่น้องครับเมื่อถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ย่อมหลีกไม่พ้นคำว่าวัฏสงสารเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง มนุษย์เราพี่น้องครับ เมื่อลาลับจากโลกนี้ไปแล้วก็เหลือ สิ่งของเพียงสองอย่างก็คือความดีและความชั่ว มีเงินมีทองเป็นร้อยล้านพันล้านพี่น้องครับไม่สามารถนำเอาสิ่งของเหล่านั้นตามตัวเราไปได้นอกจากความดีและความชั่วครับ อย่างเช่นคุณพ่อจรัสหรือคุณพ่อดำคงเมืองพี่น้องครับ เมื่อตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้สะสมความดีไว้มากมายช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือน้องช่วยเหลือสังคมไว้มากพอสมควรพี่น้องครับ และผมเชื่อว่า ความดีของท่านเนี่ยครับพี่น้องครับจะประจักษ์ ให้บุคคลรุ่นหลังหรือโลกเนี่ยหรือบุคคลในโลกนี้ได้เห็นและได้ประจักษ์กับความดีของท่าน ถึงแม้ท่านก็ได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วแต่ความดีและก็ ความมีเมตตาของท่านยังเร่ร่องและคงอยู่ในโลกนี้พี่น้องครับให้ลูกหลานและชนรุ่นหลังได้กล่าวถึงกัน ครับพี่น้องครับ ในค่ำคืนนี้ก็ผมไม่มีอะไรมาขวากขวางนอกจากจินนิยาย ผมว่าจินนิยายเรื่องนี้ที่ชื่อเรื่องว่า เช็คบิลในถิ่นเดิมครับ จากเรื่องของนิยายเรื่องนี้ กระผมขอนำพาพี่น้องพบกับพระนครแห่งหนึ่ง ที่ตรงนี้ก็เรียกกันว่าพระนครอโยธยาครับ ผู้ปกครองไขว่คว้าประชาราษฎร์ก็คือองค์ราชาวราวิรวงศ์พร้อมด้วยพระนางเจ้าหงส์ทองครับ พระองค์เองก็ได้ครองความรักกันมาเป็นระยะเวลา 20 กว่าปีเห็นจะได้ แต่ไม่มีพระยานรักหรือพระโอรสราชธิดาแม้แต่เพียงพระองค์เดียว และในวันนี้ที่ท้องพระโรงหลวง พระองค์ทั้งสองจะปรึกษาเสวนากันเรื่องอะไร พี่น้องติดตามมาความเข้าใจจากสายเรานับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ โออรุโณโปรดระวังนั่นนะพังผืน โอ้ยายเออนะพังผืน อรุโณโปรดระวังนะพังผืน ระโรยระรื่นประทิน มันหอมแต่กลิ่นบุปผา ดอกลั่นทมละลมสวรรค์ กรรณิกากระดังงาบานแบงก็ขึ้นมารับแสงทอง แล้วโกกิลากาแก้วนะวางแววเสียงซอสำเนียงโผพิณ โอนะบินพยอง พวกสิงโตโคทึกนะคึกคะนอง ส่งเสียงร้องร้องเชิงกันอยู่ระเริงไพร ยามเช้าๆ ท้าวก็นั่ง ณ บัลลังก์ราชย์พร้อมศรีสวัสดิ์ ศรีสวัสดิ์หงส์ทองน้องเออที่วังใหญ่ แล้วยามรุ่งแจ้งแล้วแสงทอง ออดฟ้องอำไพท้าวปราศรัยมัจจุรส อ่อนนะไปตามบทของเจ้าเมือง แม่เอ๋ย ไปตามบทของเจ้าเมือง ธรรมดาแล้วพระนางนะ ว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไปที่เกิดในโลกใบนี้ ย่อมจะคิดว่าผู้เป็นกษัตริย์ ผู้เป็นผู้ปกครองบ้านเมือง จะมีแต่ความสุขความสบาย เพราะทุกคนในโลกใบนี้ก็ต้องการที่จะหาความสุขมาสู่ตัวเองทั้งนั้น เราเองผู้เป็นกษัตริย์กษัตราทัพ ก็ต้องการหาความสุขมาเข้าตัวเองเหมือนกันนะพระนาง แต่ความสุขของเราสิ่งที่เราปรารถนาพระนาง บางสิ่งบางอย่างมันก็ได้ตามปรารถนา แต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ตามปรารถนา ก็คือเรื่องที่เราอยากจะมีลูก เราเองพระนางนะก็ได้สองครองรักกันมาเป็นระยะเวลา 20 กว่าปีแล้วเห็นจะได้ แต่ไม่มีราชโอรสหรือราชธิดาแม้แต่เพียงพระองค์เดียว เราจึงแก้ไขปัญหานี้ โดยการตั้งศาลเพียงตาเป็นการอ้อนวอนขอลูกต่อเทพเจ้า แต่ความฝันของเรากลับสลายพลันไปแล้วพระนาง เราคิดว่าเราเวลาที่จะคิดที่มีเรื่องมีลูกพระนาง ไปดูแลพี่น้องไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ดูแลพี่น้องประชาชน ไปสังเกตการณ์พี่น้องประชาชนดูว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง พี่น้องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรบ้าง แสดงว่าทูลกระหม่อมเพคะ เลิกคิดเรื่องที่จะมีลูกแล้วหรือเพคะทูลกระหม่อม ก็เป็นอย่างนั้นแหละพระนาง หม่อมฉันก็คิดอยู่เหมือนกันเพคะ ว่าวันหนึ่งเองนี่เราก็แก่ชราลงไปเรื่อยๆ แต่หม่อมฉัน สิ่งที่หม่อมฉันกังวลก็คืออะไรพระนาง ต่อไปรัตนบัลลังก์แห่งนี้จะเป็นของใครหรือเพคะทูลกระหม่อม อาจารย์นี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่รู้ๆ ว่ารัตนบัลลังก์แห่งนี้มันไม่ใช่เป็นของเราตลอดไปหรอกพระนาง แสดงว่าทูลกระหม่อมคิดเรื่องที่จะมีลูกแล้ว เลิกคิดตั้งนานแล้วพระนาง หม่อมฉันด้วยเพคะทูลกระหม่อม หม่อมฉันเองก็คิดเรื่องที่มีลูกเนี่ย ฉันเลิกคิดไปซะแล้วเพคะทูลกระหม่อม แล้วพระนางจะทำยังไง อยากจะบวชชีให้รู้แล้วรู้รอดสักที เดี๋ยวๆ พระนาง เธอว่าอะไรนะ อยากบวชชีเพคะทูลกระหม่อม ถ้าเธอบวชชี ฉันขอไปบวชพระด้วยนะ ก็สุดแล้วแต่ทูลกระหม่อม แล้วพระกับชีนอนห้องเดียวด้วยได้ไหมพระนาง บ้าเหรอทูลกระหม่อมเนี่ย อ๋อ นึกว่านอนกันได้ อ๋อ แล้วพระนาง เราแค่หยอกเล่นพระนางนะ ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นกังวลหรอกนะพระนางนะ เพคะทูลกระหม่อม แล้วทูลกระหม่อมจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ดีล่ะเพคะ เอาละพระนาง เราว่าเราขอให้พระนางเข้าไปพักผ่อน และเราว่าราชการแผ่นดินเสร็จเราจะเข้าไปหาพระนางนะ ถ้าอย่างนั้นกราบบังคมลาเพคะทูลกระหม่อม โชคดีนะพระนาง แล้วเมื่อราชานุ โอนาในราโชวาท โอนาในราโชวาท แล้วเมื่อราชา โนนะได้ราโชวาทกับนุชนาถที่มาเคารพพระจอมภพ ทำหน้าที่เข้าไปทางด้านบริหาร แล้วหลังจากนั้นมาปรารภนะปลอบตรากรานว่าเยาวมานน้องไม่ต้อง นะตราหมองชีวี ธรรมดามนุษย์คนมันมีผลที่ปรากฏกรรมกำหนดไว้มากมาย นะตัวทั้งหลายวิธี แล้วก็ปรารภปลอบน้องนาง โอ้นะอยู่ที่ปรางมณี แล้วจะค้างไว้ที่ปราสาทบรมราชเวียงวัง โอ้นะบรมราชเวียงวัง